ทูสเฟียสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลพรรณ เรืองทอง ตำแหน่ง Expert Service ประจำ ทูสเฟียสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขออนุญาต live demo ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหัวข้อเรื่อง แนะนำกล่อง TrueID เวอร์ชันสอง ดีอย่างไรให้น่าสนใจและเห็นถึงความแตกต่างค่ะ ทูสเฟียสวัสดีค่ะ สเฟียกอล์ฟยินดีให้บริการค่ะ ในช่วง Work from Home เช่นนี้ คุณผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาเลยค่ะ เพราะว่าทาง True เรานะคะได้คัดสรรคอนเทนต์นะคะ ความบันเทิงที่หลากหลายอย่างครบครัน อัดแน่นให้คุณผู้หญิงผู้ชายได้รับชมผ่านกล่อง Android ที วี ของเรา ที่มีชื่อว่ากล่อง TrueID ที วี ค่ะ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยและเคยใช้งานกับกล่อง TrueID ที วี ในเวอร์ชันที่ หนึ่ง กันไปแล้ว และในวันนี้ค่ะ เราได้พัฒนามาถึงเวอร์ชันที่ สอง แล้วนะคะ คุณผู้หญิงผู้ชายคงจะมีคำถามแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าแล้วกล่อง TrueID เวอร์ชันสอง นี้จะแตกต่างจากกล่องรุ่นที่ หนึ่ง อย่างไร มีอะไรที่น่าสนใจและดีอย่างไรบ้าง เรามาทำความรู้จักเจ้ากล่อง TrueID ที วี เวอร์ชันสอง นี้กันเลยดีกว่าค่ะ กล่อง TrueID ที วี รุ่นใหม่นี้นะคะ มาพร้อมกับ Android ที วี สิบ ค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ค่ะ TrueID Plus ค่ะ ซึ่งเป็นอีกขั้นของความบันเทิงที่คุณผู้หญิงผู้ชายจะได้รับชมช่องทีวีกว่า เจ็ดสิบ ช่อง และหนังซีรีส์แอนิเมะสารคดี รวมมากกว่า สองพัน รายการนะคะ พร้อมกับแอปพลิเคชันชั้นนำอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือว่า ไลน์ ที วี เป็นต้นค่ะ สำหรับคอบอลก็ไม่พลาดที่จะได้รับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟรีสดถึง สอง คู่ต่อสัปดาห์อีกด้วยค่ะ และยังมีฟังก์ชัน Chromecast นะคะ ที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถที่จะ cast วิดีโอจากโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นสู่จอทีวี และมีการควบคุมด้วยเสียงภาษาไทยอีกด้วยค่ะ กล่อง TrueID ที วี เวอร์ชันสอง นี้นะคะ สามารถที่จะรับชมรายการบางประเภทค่ะ อย่างเช่นหนังพรีเมียมหรือว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะ พร้อมๆกันได้ สอง อุปกรณ์ค่ะ ส่วนสำหรับรายการอื่นๆนะคะ สามารถรับชมพร้อมๆกันได้สูงสุดถึง ห้า อุปกรณ์เลยละค่ะ ส่วนในเรื่องของความแตกต่างจากกล่อง TrueID เวอร์ชันที่ หนึ่ง นี้นะคะ นอกจากจะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์นะคะ ที่มีขนาดเล็กลง พกพาง่าย ติดตั้งสะดวก และก็มีแสงแล้วนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันด้านในฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ค่ะ ก็มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ประกอบด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะคะ ที่ตรงนี้นะคะเป็นมาตรฐานใหม่รองรับความคมชัดสูงสุดระดับ แปด เค อีกด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีซิปชิปเซตนะคะ สูง หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์นะคะ ที่มี speed ที่สูง สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ พอร์ต นะคะ รองรับการใช้ High Speed Hard Disk ได้อีกด้วยค่ะ มีความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ร่วมกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิมนะคะ รวมถึงสามารถที่จะใช้งานร่วมกับเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นความน่าสนใจทั้งหมดของกล่อง TrueID ที วี ในเวอร์ชันที่ สอง ค่ะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคงจะมีคำถามอีกนะคะว่าแล้วจะได้รับสิทธิ์ครอบครองเจ้ากล่อง TrueID ที วี นี้ได้อย่างไร ค่ะ พิเศษกว่าใครนะคะ เฉพาะลูกค้าปัจจุบัน True Move H แล้วก็ True Online ที่ใช้แพ็กเกจรายเดือน ในแพ็กเกจราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป พร้อมกับ Register TrueID เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ค่ะยืมกล่อง TrueID เวอร์ชันที่ สอง นี้นะคะ ในรูปแบบของชุดเช่าค่ะ พร้อมกับรับฟรีนะคะในงานแพ็กเกจ TrueID Plus ใหม่ดังกล่าวไปข้างต้นนี้ค่ะ ในค่าบริการรายเดือนเพียง เก้าสิบเก้า บาททันทีเลยค่ะ ค่ะ การกักตัวอยู่บ้านของคุณผู้หญิงผู้ชายก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ เพราะว่าเราได้รวบรวมโลกแห่งความบันเทิงไว้ในบ้านของคุณแล้วค่ะ โซเฟียก็ขอให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายมีความสุขกับการใช้งานกล่อง TrueID ที วี เวอร์ชันสอง นี้นะคะ ที่เราได้คัดสรรให้กับลูกค้าคนพิเศษของเราค่ะ วันนี้โซเฟียก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ